สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ผม BossPC เช่นเคยครับ วันนี้ก็เรากำลังเดินทางไปที่ศูนย์ บี เอ็ม ดับเบิลยู ครับ เชิดชัยออโต้อะไรสักอย่างหนึ่งลืมชื่อแล้วครับที่โคราชนะครับผม ก็ถึงรอบแล้วครับที่จะต้องไปเช็คระยะกันรอบแรกก็เดินทางมาแล้วหมื่นหมื่นหกร้อยกว่าโลนะครับหมื่นหกร้อยกว่าโลก็จริงๆมันยังไม่ถึงเกณฑ์หรอกแต่เขาก็ อ่าให้ไปทำล่วงหน้าดีที่สุดเนาะเราก็นัดคิวนัดอะไรไว้อาทิตย์หนึ่งนะครับเราก็วันนี้ก็กำลังเดินทางไปนะครับเราจะมาดูซิว่า ค่าเสียหายสำหรับอ่าสามสี่ศูนย์ ไอ เนี่ย มันจะราคาเท่าแบบซีรีส์สามแบบตัวพวก อ่าปกติไหมราคามันจะเท่า สามสองศูนย์ ดี ไหมสามสามศูนย์ อี ไหมนี่ผมก็ไม่รู้นะว่าพวกนั้นคือเขาโดนกันเท่าไหร่สำหรับรอบแรกนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราเดินทางไปแล้วก็ เราจะไปดูกันซิว่า มันต้องเปลี่ยนอะไรบ้างในระยะแรกนะครับรถเราจะ ช่วงล่างพังแล้วหรือเปล่า <laughs> อะไรอย่างนี้เราก็ไม่รู้เนาะก็ให้ศูนย์เขาเช็คเอานะครับผมอ่ะไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อแล้วกันครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในโครงการอ่า เวนิสนะครับ สังเกตเมืองเขาครับจะคล้ายๆเวนิสที่อิตาลีนะครับผม จริงๆโครงการนี้มันก็จะไปทะลุพวกอ่าพวกเมแฟร์ตลาดเมแฟร์อะไรเงี้ยนะครับในโครงการก็จะมีคอนโด ของทาง Citylink นะครับถ้าย้อนหลังกลับไปนะ อ่าโอเคตอนนี้เราก็เดินทางเรื่อยๆครับเดี๋ยวจะบูทเดี๋ยวจะบูทโชว์สักหนึ่งทีนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรากดเป็น เรากดเป็น sport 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 plus แล้วฮะตอนนี้เครื่องเริ่มดึงแล้วฮะ นี่ครับด้านหน้าเราก็เป็น Mercedes-Benz รุ่นอะไรก็ไม่รู้ครับ มันกดไม่ได้นะรถอย่างที่ว่าแหละครับซื้อรถเทพแค่ไหนแต่ ถนนไม่มีให้คุณวิ่งก็จบแค่นั้นแหละครับสามสี่ศูนย์ ไอ สามจุดศูนย์ ลิตร อ่าสามร้อยแปดสิบเจ็ดแรงม้าแรงบิดที่ห้าร้อยนิวตันเมตรนะฮะแต่คุณลองมาวิ่งจริงเถอะครับอย่าปื๊ดเดียวก็ตันปื๊ดเดียวก็ตันแล้วครับเว้นแต่ว่าได้ออกต่างจังหวัดมอเตอร์เวย์อะไรเงี้ยสองหกสองก็มีให้เห็นครับคันนี้ นะเต็ม max เต็มเหนียวไป จริงๆรถมันไปได้มากกว่านี้นะสองหกสองนี่คือแบบ มันเป็นค่าล็อกโรงงานนะครับผมจริงๆถ้าคุณไปปลดไปอะไรเงี้ย มันก็จะไปได้ต่อแหละแต่ว่ามันเป็นเรื่องของ บี เอส ไอ อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับผม ก็กลัวตรงนี้เหมือนกัน เนี่ยดูทางดูอะไร อ่าไปสักหน่อย อ่ะ นานๆทีครับ ได้ปลดปล่อยพลังนะครับผม อ่ะโอเค เดี๋ยวเราถึงศูนย์ <laughs> โอ้โห เสียง change เกียร์แบบกระชากใจเหลือเกินฮะ อ่ะเดี๋ยวเราถึงศูนย์บริการแล้วเดี๋ยวยังไงเรา ถ่ายค่าเสียหายวันนี้ให้ดูว่าเรา service อะไรไปกันบ้างนะครับไป อ่ะโอเคนะครับ เราก็ อ่าไปถึงศูนย์แล้วก็รับรถกลับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ระหว่างตอนถึงศูนย์เนี่ย ก็ เราไปถึงตอนอ่าบ่าย เอ้ยไม่ใช่สิ ถึงตอนช่วงประมาณสี่โมงครึ่งสี่โมงเช้านะ แล้วก็รับรถกลับช่วงประมาณเกือบเกือบสี่โมงเย็นนะครับ รวมล้างรถรวมอะไรเรียบร้อยนะครับ ส่วนค่าเสียหายนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูว่าระยะแรกโดนเราโดนอะไรกันบ้างมา อ่ะ โอเค ก็ตามนี้ลองอ่านกันดูว่าเราโดนอะไรบ้างนะครับผมเนาะแล้วถ้าไม่มี บี เอส ไอ เราก็ต้องจ่ายเอง ซึ่งมันเป็นมูลค่าที่ก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับผมตามนี้เนาะ อ่ะระหว่างที่เราไปถึงศูนย์เนี่ยเขาก็มีกาแฟให้กินมีพวกเบเกอรี่ให้กินระหว่างรอ ถ้าเราจะนั่งรอเราก็รอไปนะ แต่ผมต้องไปใช้ชีวิตต่อผมก็เลย เขาเรียกอะไรอ่ะเขาก็มีรถ อ่ามีรถไปส่งกลับบ้านด้วยนะ รถที่ศูนย์เลย ผมได้นั่ง เอ็กซ์ สาม ป้ายแดงกลับไปส่งที่บ้านนะครับ ก็รู้สึก happy ดีนะครับ ตอนแรกจะโทรบอกให้ลูกน้องมารับ แต่ก็เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาไปส่งนะครับ ก็ระยะจากบ้านผม ไปศูนย์ บี เอ็ม ก็ประมาณสัก หกเจ็ด โล สี่ห้าหกเจ็ด โลประมาณนี้นะครับผม อ่ะโอเค ก็คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกัน ค่าเสียหงเสียหายก็ให้ดูแล้วว่าเราเปลี่ยนอะไรกันบ้างเนาะ ก็ดูตามบิลได้เลยนะครับ อ่ะไว้เท่านี้ครับสำหรับวันนี้ใครที่มีประสบการณ์ตรงนี้ สามสามศูนย์ อี โดนเท่าไหร่ ห้าสองศูนย์ ดี โดนเท่าไหร่ สามสามศูนย์ สามสองศูนย์ สามนู่นนั่นนี่หรือทุก segment เนี่ยโดนกันเท่าไหร่บ้างไงก็ลองคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์กันได้ว่าระยะแรกคุณโดนกันเท่าไหร่บ้างนะครับ แต่ก็ยังว่าแหละครับมันมี บี เอส ไอ ดูแลเนาะเราก็ไม่ต้องจ่ายเองตรงนี้นะครับ วันนี้ไว้เท่านี้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ